มาครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Guardians of Ice and Fire นะครับ ผู้พิทักษ์แห่งไฟและน้ำแข็งของค่าย PG นะ เราอยู่กันที่ DG หนึ่งหกแปดแปด จี นะครับ กับทุน สามพัน บาทนะฮะ ตารางการจ่ายก็ตามนี้นะ สัญลักษณ์นี้คือ Y ตัวนี้เป็น free spin นะครับ ใช้ สาม ตัวถึงจะเข้า free game นะครับ หีบแพงสุดรองลงมาเป็นโถใส่เหรียญนะครับ เกือกม้าแล้วก็ใบไม้นะครับ รายการจ่ายก็อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เวนะครับ จากซ้ายไปขวาติดกัน สาม ช่องก็จ่ายนะครับ ผมเอา สี่สิบ เลยนะ แต่เดี๋ยวหมุนช้าๆนะครับ เอาเป็นว่ายังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ชมเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานอย่างเดียวก็พอนะครับ คิดซะว่าผมมารีวิวเกมเกมหนึ่งแล้วกันนะ ถ้ามีตัวคูณอยู่ในรายจ่ายถึงจะคูณสองนะครับ ถ้าอยู่ใน free game มันจะคล้ายๆเอ่อเกมคู่รักนะครับ ถ้าเกิดว่าข้างบนข้างล่างจ่ายพร้อมกันก็อาจจะได้คูณถึงสิบนะครับ ไม่แปดก็สิบนะครับ จะพยายามใจเย็นนะ ลงมาล่ะ โอ้ยลงแล้วครับ มาไวอยู่นะ มาไวแล้วจ่ายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ถ้าได้ฟรี free spin ใน free game ก็บวกรอบเพิ่มนะครับ หนึ่งอันต่อหนึ่งรอบนะครับ ประมาณนี้ อ่า ไม่ดีครับ มันต้องได้พร้อมกันทั้งบนทั้งล่างนะ แล้วก็ต้องมี Y ด้วยนะครับ ถึงจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ โอ้โห ข้างล่างไม่ได้ครับ โอ้ เสียของปะโถ อีกห้ารอบครับ เอาละ เริ่มมาไม่พร้อมกันแล้วนะครับ อีกสี่รอบครับ สองรอบ โอ้ย ดูดิ โอ้ย ถ้าข้างบนมาด้วย คือยับ ยับแน่นอนครับ สามพันหก ดูดิ เสียของเลยนะ แตกเลยนะเนี่ย สิบการหมุนนะครับ ได้มา สี่พันแปด บาทนะครับ เกินร้อยเท่านี่คือแตกแล้วนะ เดี๋ยวไปต่ออีกหน่อยก็ได้ครับ ผมจะพยายามใจเย็นแล้วกันนะ เรายังไม่ได้เป้าเลยนะ เป้าน่าจะขาดอีก แปดร้อย นะ ประมาณ แปดร้อย นะครับ ออกจากเกมให้ได้ เจ็ดพัน นะ เสี่ยงเหมือนกันนะ ถ้าแตกแล้วไปต่อเนี่ย ผมบอกเลย หวังว่ามันจะแตกนอกให้เราจนครบแล้วกันนะครับ ฟรีเกมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้อีกรอบนึงไหมนะ ดู ดู เป็นยังไง เห็นไหม ไม่ต้องง้อฟรีเกมครับ เมื่อกี้เข้าไปได้ใช้เวลาคูณสิบอะ ไม่ได้ใช้เลยนะ จะครบอยู่แล้วก็อย่างเงียบเลยโถ โอเคอยู่ นั่นแหละครับหกร้อยสี่สิบนะครับ โอเค กดอีกทีหนึ่งละกัน โอเคนะ ผมเลิกเลยนะ ผมได้เป้าแล้วผมหนีเลยนะครับ ไม่อยู่ต่อแน่นอนนะครับ ก็มีทุนเข้ามา สามพัน กำไร สี่พัน ก็เลิกนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขออีกทีดิ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ